ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook Anti-Fake News Center ด้วยนะคะ แชร์ไปเตือนภัยคนใกล้ตัว รวมให้แล้ว 10 มุกยอดนิยมของมิจฉาชีพ 1. คืนเงินประกันค่ามิเตอร์ไฟฟ้าค่าน้ำค่าโทรศัพท์ 2. แอบอ้างเป็นตำรวจหรือศาล บอกว่าคุณเกี่ยวข้องบัญชีม้าถูกออกหมายจับ 3. พัสดุต้องสงสัย อ้างเป็นไปรษณีย์หรือขนส่งมีค่าปรับต้องกดลิงก์ 4. บัญชีหรือบัตรเครดิตมีปัญหา โทรมาให้กดยืนยันส่ง OTP 5. ชวนลงทุนกำไรสูง หุ้นคริปโตฟอเร็กซ์ดอกเบี้ยสูงผิดปกติ 6. สิทธิสุขภาพบำนาญฟรี ตรวจสุขภาพเงินบำนาญวัคซีนฟรี 7. รายการโอนผิด บอกว่ามีเงินโอนเข้าผิดต้องรีบโอนคืน 8. ข่าวร้ายเร่งด่วน ญาติถูกจับเกิดอุบัติเหตุต้องโอนเงินช่วยด่วน 9. ของฟรีคูปองพิเศษ แจกส่วนลดเงินสดของแถมแต่ต้องกรอกข้อมูล 10. บัญชีออนไลน์จะถูกปิด อีเมลหรือ SMS หลอกให้กดลิงก์ใส่รหัส ขอขอบคุณข้อมูลจากตำรวจไซเบอร์